มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศรรามเล่าอีกเรื่องทองน้องวีจิหมดไปแล้ว เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2563 ทีมข่าวได้รับรายงานนะคะว่าโลกออนไลน์มีการกล่าวถึงเรื่องราวบนอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ ซึ่งได้โพสต์ภาพใบหย่าพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า เนื่องจากในระยะ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมามีบุคคลมาตามหาคุณติ๊กที่บ้าน และโทรศัพท์มาหาผมหลายครั้ง ซึ่งผมเองก็ทำงานเกือบทุกวัน จึงขอความกรุณาผู้ใดก็ตาม ที่ได้ทำสัญญาหรือว่าทำธุรกรรมทางด้านการเงินหรือว่าด้านต่างๆกับคุณติ๊ก กนิษฐริน พัชรภักดีโชติช่วยติดต่อกับคุณติ๊กโดยตรง และไม่ต้องมาหาผมที่บ้านกับบุตร เพราะว่าผมกับบุตรไม่ทราบเรื่องใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าสถานภาพของเราทั้งสองคนได้หย่าขาดกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยตามวันและเวลาดังกล่าว และคุณติ๊กเองก็ไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของผมแล้ว เราสองคนต่างทำหน้าที่พ่อกับแม่ของวีจิตามข้อตกลงที่ระบุตามเอกสารที่ระบุเอาไว้เท่านั้น ขอบพระคุณครับผม ต่อมาเจ้าตัวได้โพสต์คลิปที่คุยโทรศัพท์พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่ารักลูกรักสามีมันเป็นแบบนี้หรอครับ เหตุเกิดวันที่ 29 สิงหาคม 2563 ผมให้อภัยให้โอกาสให้เวลาครบถ้วนแล้วครับ โดยในโพสต์ดังกล่าว มอส ปฏิภาณได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าเดี๋ยวส่งสองสาวไปเลี้ยงวีจิ ก่อนศรรามจะมาตอบว่าทองของขวัญวันเกิดวีจิหมดไปแล้ว แต่เดชะบุญพี่ปรีชาที่ดูแลบ้านซื้อล็อกเก็ตทองที่มีรูปของวีจิ ที่เคยให้คืนมา ผมจะรักษาอย่างดี เพื่อวันหนึ่งจะได้บอกวีจิว่าลุงมอสให้หนูเป็นของขวัญนะลูก ขอบพระคุณมากนะครับเพื่อนรัก ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ